เดียเขาก็ให้เลขมาหลายงวดให้ตามความเชื่อเขาว่าอย่างนั้นแต่ล่าสุดทางด้านของตำรวจดีอีค่ะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วสามารถระบุได้ว่าน่าจะเป็นการฉ้อโกงประชาชนเลยบุกไปจับคาสำนักต่อหน้าต่อตาลูกศิษย์ที่กำลังยกมือไหว้นี่ไงเจ้าหน้าที่นะคะในส่วนส่วนชุดปฏิบัติการพิเศษดีอีบุกรวบตัวอาจารย์น๊อตตี้เจ้าพ่อใบ้หวยออนไลน์คาตำหนักปู่ใหญ่ที่กาฬสินธุ์เลย
ครับ
อาหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา จัน ไม่ทราบมีอะไรเนาะ คิดไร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  คิดไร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  ครับครับครับกำลัง
เอาจริงๆนะก็ไม่ได้เรียกว่าถึงขั้นจับต่อหน้าลูกศิษย์ขณะสวดจับต่อหน้าไลฟ์สดเลยก็แล้วกันกล้องฝั่งนี้ที่คุณผู้ชมเห็นน่ะที่ณัฐพงษ์หรืออาจารย์น๊อตตี้กำลังหันไป
อ๋อ กล้องตัวนี้เลยใช่ไหม
นี่ กล้องตัวนี้กล้องไลฟ์สดของทางสำนักเอง
เดี๋ยวนะไม่ใช่แปลว่าไม่ใช่เห็นเฉพาะลูกศิษย์เห็นกันทั่วประเทศทั่วโลก
เห็นกันทั่วประเทศที่หลายคนนั้นอยากจะติดตามคือทางด้านของตำรวจดีอีนะคะเจ้าหน้าที่ดีอีเขามีหลักฐานรวบรวมได้ว่าเป็นการล่อลวงมอมเมาให้ประชาชนมาเล่นหวยไม่ใช่เฉพาะหวยไทยหวยลาวหวยฮานอยโดยทำทีว่ารู้ผลหวยที่จะออกในงวดต่อไปอันเป็นความเท็จซึ่งความจริงแล้วผู้ต้องหาไม่รู้เลขที่จะถูกแต่ทำการใบ้เป็นการมอมเมาและที่สำคัญหลักฐานสำหรับเจ้าหน้าที่ดีอีฝั่งนี้ไม่ใช่แค่มอมเมานะบอกว่ามันไปโยงกับเว็บพนันออนไลน์ด้วยซ้ำไป
ครับ อืม อ๋อแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยคือไปจับที่สำนักตำหนักปู่ใหญ่คุณผู้ชมฮะอีกชุดหนึ่งภาพนิ่งเมื่อสักครู่คือไปค้นต่อที่บ้านแล้วถามว่าเจออะไรบ้างอ้าวสองจุดนะฮะตัวตำหนักเนี่ยไม่เท่าไหร่พอไปที่บ้านปั๊บ
ผู้ใหญ่
เจอปืนโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์
อืม
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำนวนมากแล้วก็รถยนต์นี่ฮะแล้วโอ้เป็นอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์น๊อตตี้แล้วต้องพกปืนด้วยเหรอ
อ่า
ไว้ยังไงป้องกันตัวจากใครอันนี้ไม่รู้แค่สงสัยเฉยๆแล้วปรากฏว่าคุมตัวจากตำหนักปู่ใหญ่ไปค้นที่บ้านแล้วจากที่บ้านที่นามนกาฬสินธุ์ก็พามาที่สน.บางเขนกรุงเทพมหานครเลยคุณผู้ชมฮะและอย่างที่เก๋บอกข้อหาที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ยก็คือเรื่องของนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จและชวนคนเล่นพนันอ่ะพูดง่ายๆ
ค่ะ
เบื้องต้นดูบรรยากาศที่สน.บางเขนหน่อยนี่ฮะตำรวจก็มีการพูดคุยสอบปากคำแล้วก็ทำบันทึกการจับกุมนะแล้วจากนั้นตอนเช้าเลยมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาคืออ่ะคนที่เชื่อคนที่เคารพนับถือก็มาเอาข้าวน้ำดื่มแล้วก็หมอนรองคอเนี่ยมาเยี่ยมแกปวดคอเหรอ
อืม ค่ะ อ๋อ
หรือต้องใส่ที่ดามคอ
แกอาจจะไม่ค่อยสบายแล้วก็การใส่ที่ดามคออาจจะทำให้แกบรรเทาโทษได้มั้ง
หรือหรือจะนั่งหลับได้สบายขึ้น
อุ้ย
คือคืออันนี้สงสัยเฉยๆฮะคือจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับ
อืม
ตำรวจก็พาตัวทางคุณน๊อตตี้ณัฐพลเนี่ยณัฐพงษ์เนี่ยนะฮะมาพิมพ์ลายนิ้วมือแต่แกยืนยันแบบนี้อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะเพราะอาจารย์น๊อตตี้เขายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ไม่รู้ด้วยว่าที่ตำรวจไปดูจาก Facebook แล้วมีการใบ้หวยเนี่ยมันเป็น Facebook บัญชีไหนเพราะผมมีแค่สี่บัญชีสี่เฟซเพราะฉะนั้น มีผู้ติดตาม แปดแสน กว่าเป็นไปได้ไหมที่ตำรวจไปดูใน Facebook ในโซเชียลแล้ว เอามาเป็นหลักฐานจับผมเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเฟซปลอมหรือเปล่าเพราะผมเองก็ไม่เคยชวนใครเล่นพนันออนไลน์เตือนทุกครั้งนะเวลาให้เลขผมก็จะบอกตลอดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะจ๊ะนี่ฮะคุณน๊อตตี้เขายืนยันแบบนั้นแล้วก็บอกว่าปืนเนี่ยก็มีใบอนุญาตพกพาถูกต้องเก็บไว้ในบ้านอยู่แต่ในบ้านเท่านั้น
อืม อ๋อเหรอ ค่ะ
เห็นบอกมีเขาแจ้งคอมพิวเตอร์หรือพรบผิดพรบคอม
ใช่ใช่ใช่ครับมีมีมี
ทำไมถึงผิดพรบคอมตรงไหนอาจารย์
เอาผมก็ไม่ทราบ ก็มีเหมือนกันครับ
อาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหาคนติดตามเยอะไหม
โอ้สามสี่ล้านครับ
สามสี่ล้านคน
ถ้านะแค่เพจนะครับ
ครับงวดงวดนี้ให้ถูกของอาจารย์เออ
ก็ช่วงนี้ไม่ถูก ถูกอยู่อย่างเดียวถูกด่าครับช่วงนี้
ทำไมถึง ทำไมถึงไม่ถูกอาจารย์เพราะเพราะอะไร
ก็น่าจะหมดหมดดวงแล้วบ้างครับเพราะก่อนหน้านี้มันก็แปดงวดติดเนาะที่ที่ทราบกันดีแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ไม่ค่อยเข้าครับ
เออ เรื่องงวดล่าสุดของการไปให้อีกไหมอาจารย์
ก็ต้องดูก่อนครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ไหนอาจารย์เราบอกจะให้อะไรงวดนี้ให้เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้มันจะผิดไหมล่ะครับลอตเตอรี่ก็ชอบหกหนึ่งครับลอตเตอรี่นะ
เฮ้ย เอาเอาบางทีนะหนึ่งกลับกลับได้ไหมหนึ่งหกหกหนึ่งกลับได้ไหม
ครับ ครับ ได้ได้ครับ
อ่าโอเค
ก็มีกังวลแค่ว่าผมเหมารถทัวร์ไว้สองคัน
เราไปไหนกัน
อาจจะรับคนอีสานกับกาฬสินธุ์
อ๋อ
ใช่ครับตอนนี้ก็
อ๋อเตรียมเตรียมมารับคุณ
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ว่ายังติดต่อรถทัวร์ไม่ได้
ฟรีเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับฟรีครับสองคัน
วันนี้ วันนี้เท่าไหร่ครับติดตามอาจารย์
อ่าท่านก็
อืม
คือไม่ได้เรียกท่านสิ
ทันเลยนะ
แกแกก็ยืนยันว่าคือไม่เคยไม่เคยที่จะไปชวนคนเล่นพนันออนไลน์เอาจริงๆคือพอถูกเจ้าสำนักถูกจับมาแบบนี้เราก็ย้อนกลับไปที่ตำหนักปู่ใหญ่นะฮะคุณผู้ชมครับบ้านโนนสามัคคีที่นามนกาฬสินธุ์ลองดูบรรยากาศล่าสุดวันนี้แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่อยู่นะแต่ลูกศิษย์นักท่องเที่ยวก็ยังมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกติเลยและแม่คงแม่ค้าอย่างแม่ค้าขายลอตเตอรี่เนี่ยคือเขาขายอยู่ที่หน้าตำหนักแม่ค้าขายของก็มีเขาบอกว่า
<chuckles> ค่ะ
อาจารย์เนี่ยเขาเป็นคนดีนะคือเวลาให้เลขไม่ถูกเขาก็จะมาขอโทษเพราะทำให้คนมาไม่เยอะแต่วันไหนให้เลขถูกคนมาเยอะปั๊บขายของดีแกก็ไม่เคยบ่นบางทีแม่คงแม่ค้าตั้งร้านเต็มหน้าตำหนักเลยแกก็ไม่ว่าอ่ะก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะแล้วถามว่าตัวอาจารย์ไม่อยู่ตำหนักปิดไหมไม่ปิดเขาก็บอกแบบนี้ยังเปิดทำการตามปกติ
ค่ะ ค่ะ อื
อืม
มอ่ะไม่